โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นี่วันนี้ผมก็จะมารีวิว mod เช่นเคยครับ นี่วันนี้ก็จะเป็น mod X-Ray ครับ ก็คือ mod สแกนโลกเนี้ยครับว่าเราจะให้หาอะไรแบบนี้ครับ ก็คือเช่นหาหีบอะไรแบบนี้ครับ ที่อยู่ใต้ดินอะไรเนี้ยหาลงหาแร่อ่าหาแร่ต่างๆ หา coal หา iron ไดมง diamond อ่าอะไรแบบนี้ครับ เออ ก็เอาไว้หาสิ่งต่างๆครับ spawner เออ spawn ก็ได้ครับ อ่า อ่า ก็วิธีใช้ครับ ก็นี่ครับ ให้กดเนี่ยครับ ตรงข้างล่างทาง ข้างล่างทางขวาครับ เนี่ยมีคำว่า X-ray อยู่ครับ เนี่ย นี่ก็ขึ้นเมนู X-ray มาครับ ก็ให้กด X-ray ตรงนี้ก่อนเลยครับ เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย อันแรกเลยอะเออ นี่ X-ray นี่ครับ แล้วก็ให้กดครับ ก็คือ อ่า แป๊บนึง ก็แป๊บนึงครับ อ่า สมมุติเราให้มันหา หา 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 ให้มันหาหีบ อ่า หาหีบครับ หาหีบ หีบอันนี้ใช่ไหม หีบอ่ะ อันนี้ โอเค นี่ครับ อ่า ให้มันสแกนหาหีบ โอเค นี่ครับ วิธีใช้ครับ ก็ อ่า สมมติหาหีบใช่ป่ะ ก็คือเนี่ยครับ chest chest นะครับ อ่า กดไป แล้วก็นี่ครับ เปิดปิด fancy graphic ครับ นี่ เปิดปิด หรือปิดก็ได้ครับ อ่า นี่ เพราะว่ามันบอกว่า มันบอกว่า นี่ครับ มันจะดีกว่าอะไร mod อะไรเนี่ย X-ray จะดีกว่าเมื่อ Fancy Graphic Turn off นะครับ ก็คือ มอดอะไรเนี่ย มันจะสแกนได้ดีกว่าในการเนี่ย เอ้ย อะไรวะ มันจะสแกนได้ดีกว่าถ้าปิด Fancy Graphic ครับ อ่า เรามาปิดดีกว่า นี่ครับ เนี่ย มันจะเห็นชัดกว่าครับ เนี่ย นี่ หีบอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย ดูป่ะ ดูดูดู เนี่ยครับ อยู่ตรงเนี้ย เออ มันจะเห็นได้ดีกว่าครับ ถ้าปิด Fancy Graphic โอ้ย พูดผิดพูดถูกเนาะ โอเค เดี๋ยวหาอย่างอื่น โอเค หาหีบไปแล้ว งั้นหา coal ดีกว่า coal อ่า ก็เปิดปิดแกเปิดปิด Fancy Graphic ครับ อ่า นี่ เปิดปิด โอเค นี่ครับ ก็จะเห็น coal เรียบร้อยครับ แต่อันนี้ไม่ร้องครับ coal อันนี้ไม่ร้อง เราต้องขุดมันครับ อ่า coal อันนั้นถึงจะร้อง อันนั้นมันวัวนี่หว่า นี่ coal ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่มันต่ำๆลองขุดดูครับ นี่ นี่ตรงนี้มี coal ครับ ผมรู้ ตรงนี้มี coal แน่นอนชัวร์ฟันธง อ่า เนี่ยครับ มี coal เนี่ย เนี่ยครับ แบบเนี้ย แค่นี้เองครับ วิธีสแกนก็ง่ายๆ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวลองหาอย่างอื่นดู ลองหา iron ดูครับ อ่า ติ๊กหลายๆอันก็ได้นะ อ่า iron emerald gold diamond lapis เราติ๊กแม่งให้หมดแล้ว โอ้ย โอเค หมดเลย มาดูมาดูมาดู Fancy Graphic เปิดปิดครับ โอเคนี่ครับ ก็นี่เห็น iron แล้วครับ นี่ iron อยู่ตรงนี้ใกล้ๆกันเลย เนี่ย เห็นง่ายๆเลยคราวเนี้ย เออ จิ๊บจิ๊บเลยคราวเนี้ย โอ้โห เนี่ย iron เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไดมง diamond อยู่ไหนล่ะ diamond diamond มันอยู่ลึกแค่ขี้เกียจลงไปค่ะ ขี้เกียจลงไป เออ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีลงครับ ก็นี่ครับ ให้กดไปที่ประแจครับ เนี่ย ประแจ กด Launcher Option นะครับ อ่า แล้วก็กดนี่ครับ กดเปิดตรง Enable Mod พี อี Script Support ครับ อ่า กดไป นี่ ตอนแรกจะยังไม่มีใช่ไหมล่ะ นี่ให้กด Import นะครับ กด Local Storage โอเค นี่แฟ้มดาวน์โหลดครับ นี่ก็จะมี mod นี้ให้เราโหลดมาก่อนนะ เดี๋ยวเผื่อบางคนบอกว่าไม่เห็นมีไฟล์นี้เลย เออ เพราะเรายังไม่ได้โหลดไงครับ อ่า ก็ให้โหลดไฟล์นี้มาก่อนครับ อ่า กดไป นี่ก็จะลงได้แล้วครับ ก็กด back โอเค รอครับ อ่า กดเข้าไปครับ ดู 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 อ่า นี่ครับ ก็ติ๊กได้ละ กด Fancy Graphic แล้วก็กด อ่า โคดีกว่า โอเค ง่ายดี แล้วก็ปิดเปิดครับ อ่า จะทำงานได้ดีกว่าเมื่อ Fancy Graphic ปิดนะครับ อ่า นี่ ก็จะสแกนได้แล้วครับ โอเคครับ ก็แค่นี้แหละครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเค อ่า บ๊ายบาย